ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธานสิ่งใดก็ตามเราที่เหล่าพญานาคนาคาทั้งหลายนะแห่งแม่น้ำยมทั้งหมดทั้งสิ้นนะสิ่งใดก็ตามที่เคยบำเพ็ญตบะฌานญาณนะอภิญญาทั้งหลายอิทธิฤทธิเดชใดก็ตามการทรงนิ่งในจิตทั้งหลายการทรงในจิตเอกภาวะทั้งหลายนะสิ่งใดก็ตามที่เคยสอนลูกหลานบริวารนะในการปฏิบัติบำเพ็ญเอาทำเอาในสติสมาธิตบะฌานญาณนะการทรงฌานทั้งหลายนะจนกลายเป็นความเหนียวหนืดเหนียวแน่นในตัวมันเองสิ่งใดก็ตามที่เคยเป็นความจริงจังในการปฏิบัติบำเพ็ญตั้งเอาในสติสมาธิตบะฌานญาณทั้งหมดทั้งมวลนะการ บำเพ็ญมายาวนานทั้งหลายนะการทรงนิ่งในจิตทั้งหมดทั้งมวลนะต่อลูกหลานบริวารนะนำพากัน ดำดิ่งสู่องค์ฌานทั้งหลายนะจนกลายเป็นความเหนียวหนืดเหนียวแน่นในตัวเองทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมนะที่ยังปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมนะความจริงจังทั้งหลายความกดดันในตัวมันเองทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลในการตั้งเอาทำเอาในธรรมหนึ่งธรรมใดก็ตามนะจนกลายเป็นสิ่งผูกมัดพันธนาการตัวเองไว้นะสิ่งใดก็ตามที่เคยเป็นสัจจะอธิษฐานนะในการปฏิบัติเอาทำเอาหรือว่าการตั้งเอาในการ ทำนุบำรุงพระศาสนาก็ตามนะหรือว่า คอยอยู่กับตัวเองอยู่กับสภาวะตัวเองทั้งหลายนะหลงพึงใจอยู่กับความสันโดษความวิเวก ใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนะแล้วก็น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของเหล่านาพญานาค นาคาทั้งหลายนะเหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงเป็นอโหสิกรรมนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส ก็ให้เรา พญานาคนาคาทั้งหลายนะได้มีส่วนในกำลังความคลี่คลายสว่างไสว นะความสมุจเฉทเด็ดขาดอาถรรพ์ในตัวมันเองความไม่ติดขัดข้องคาในธรรมหนึ่งธรรมใดก็ตาม พึงมีส่วนในกำลังในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของหมู่เราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายเหล่าองค์มหาบารมีทั้งหลายนะพึงมีส่วนในที่วาสนาบารมีนะเพื่อเป็นกำลังในการหลุดพ้นจากการทรงแช่การทรงนิ่งในจิตทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลก็ตามนะให้มีส่วน นะในทุกๆกำลังนะเพื่อหลุดพ้นจาก องค์ฌานการเหนียวหนืดเหนียวแน่นทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะโดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธานสิ่งใดก็ตามที่เรา เหล่าภูมิใต้น้ำทั้งหลายภูมิใต้บาดาลทั้งหลายนะได้เคยหลงหมกมุ่นมัวเมาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายในโลกที่สุขโลกแสงทั้งหลายความสนุกสนานเพลิดเพลินในมหรสพทั้งหลายนะความพึงพอใจใน อารมณ์ในกามอารมณ์ทั้งหลายในคุณ ในกามคุณทั้งหลาย นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่หลงหมกมุ่นมัวเมาในอบายมุขนะการพนันขันต่อการเสพยาเสพติดทั้งหลายการจมแช่ในความรู้สึกเพลิดเพลินนะการดื่มสุรายาเมาทั้งหลายก็ตามการเสพยาเสพติดทั้งหลายก็ตาม หมกมุ่นในโลกวิสัยแห่งตนหมกมุ่นในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตของตนก็ตามนะหมกมุ่นในการใช้อำนาจวาสนาบารมีในทางที่ผิดในการเบียดเบียนในการสร้างอำนาจให้ตนเองนะจนกลายเป็นการเบียดเบียนในวงกว้างก็ตามนะตนตกล่วงลงสู่อบายภูมิทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกสนากรรมของเหล่าภูมิใต้บาดาลทั้งหลายนะที่พาดำดิ่งลงสู่ ภูมิใต้บาดาลทั้งหมดทั้งมวลนะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมนะที่เคยปฏิเสธปฏิฆะต่อพระธรรมมาต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ต่อพระสัจธรรมต่อพระศาสนามาทั้งหมดทั้งสิ้น นะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของภูมิใต้บาดาลทั้งหลายนะ พึงเป็นอโหสิกรรมตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส แล้วก็ให้มีส่วนในการถวายมหาสังฆทานพระไตรจีวรพุทธรูปทั้งหลายข้าวสารภัตตาหารอาหารแห้งทั้งหลายนะปัจจัยทั้งหลายที่เป็นกำลังในการโปรดสรรพสัตว์นะคีลานเภสัชทั้งหลายทั้งหมดสิ้นนะแล้วก็ให้มีส่วนนะในพละกำลังนะในความสว่างไสวเพื่อหลุดพ้นทะลุทะลวงจากวิบากตัวมันเองนะที่พาตกล่วงลงสู่ภูมิใต้บาดาลทั้งหมดสิ้นโดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โอเคแล้วเนาะ อ่ะไปที่เทนเซอร์ริง โยน
ที่ตรงไหน
นั่นแหละ โหขนลุกเลยว่ะอ่ะไป ขนลุกไหม
มารอรับเลย
เอาเร็วไปที่อีกวงหนึ่ง
เออ
โหขนลุกสู้ซ่าเลยว่ะ
มารอรับ
ไปละ เอาหยาดน้ำหน่อยลูกไป ไอ้ที่หยาดน้ำด้วยดีแล้วลูกไป อ่ะมา หยาดน้ำอย่าทิ้งโคลนลงไปนะมันขยะนะ ครับไป ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ อย่าทิ้งขวดนะลูก
ป้าหนูหยอดไม่ถึง
นี่แหละเทเลย ไม่ต้อง เทเลยเทเลย อ่ะมาขอขวดค่ะ ที่รักมา มา เดี๋ยวขอ นะทุกครั้งที่โยนนี่ขนลุกแบบซู่ซ่าเลยว่ะ แม่น้ำยม วิวสวยก็ได้ ไป
ป้าหนูอยากถ่ายรูปเอง หนูอยากถ่ายรูป
เริ่มสว่างสวยกันง่ายขึ้น
ป้าหนูอยากถ่าย
ถ่ายกับป้าป่ะ
ไม่หนูจะถ่ายรูปวิวเอง